ผู้การฯ นนทบุรีเผย แพน สุรเกียรติ ดาราเมาแล้วขับ อ้างพ่อเป็นนายพล ไม่ใช่เรื่องจริง สืบเนื่องจากตำรวจสภ.รัตนาธิเบศร์รับแจ้งอุบัติเหตุรถยนต์ชนกัน บริเวณใต้ทางด่วนวัดบัวขวัญ ตำบลบางเขน อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี คู่กรณีทั้งสองฝ่ายไม่สามารถตกลงกันได้ จึงเข้าไปตรวจสอบ โดยมีนายสุรเกียรติบุนนาค หรือแพน อายุ 27 ปี นักแสดงช่องเจ็ดสี ขับรถยนต์เก๋งมาสด้า 3 สีดำ หมายเลขทะเบียน 1942 กรุงเทพมหานคร เฉี่ยวชนกับรถกระบะเชฟโรเลตสีขาว หมายเลขทะเบียน 3451 กรุงเทพมหานคร ของนายจตุพรอายุ 31 ปี เป็นผู้เสียหาย เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึง คนขับก็นั่งอยู่แต่ในรถ ไม่ยอมลงมาพูดคุย ตำรวจพยายามเกลี้ยกล่อม เพื่อขอเป่าแอลกอฮอล์ คนขับก็ไม่ยินยอม ก่อนที่จะยื่นโทรศัพท์ส่งสายให้ตำรวจที่มาตรวจสอบ โดยใช้ในสายอ้างว่าเป็นบิดาและเป็นทหารยศพลเอก ขอความช่วยเหลือให้ปล่อยตัวลูกชาย ขู่ด้วยว่าหากไม่ช่วยเหลือจะย้ายตำรวจโรงพักนี้ทั้งโรงพัก เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงตัดสินใจใส่กุญแจมือทันที แล้วนำขึ้นรถสายตรวจพามาที่โรงพัก เป่าวัดแอลกอฮอล์พบว่ามีปริมาณสูงถึง 196 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ก่อนแจ้งข้อหาพร้อมควบคุมตัวดำเนินคดี ล่าสุดที่สภ.รัตนาธิเบศร์ได้มีการแถลงถึงเหตุการณ์ขับรถเมาสุราทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหาย จึงได้ตรวจเป่าวัดแอลกอฮอล์แต่มีการขัดขืนไม่ให้ตรวจ และต่อสายโทรหาบิดา และยื่นโทรศัพท์ให้กับตำรวจได้พูดคุย ได้มีการแอบอ้างว่ามีคนใหญ่คนโตเคลียร์ให้ และจากการตรวจสอบบุคคลที่คุยโทรศัพท์กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ และกล่าวอ้างว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ก็ไม่เป็นเรื่องจริงทั้งสิ้น